ศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ
ค่ะและสำหรับรูปแบบของคณะนี้นะคะก็คือแผ่นดินไทย โดยมาในบทเพลงม้าศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ค่ะ
ครับส่วนคณะต่อไปนะครับที่จะทำการแสดงนะครับคือคณะสิ่งแวดล้อมบางเขนครับ ขอเชิญเตรียมตัวได้เลยครับ
ขอเริ่มจับเวลาสำหรับการเตรียมความพร้อมค่ะ
คณะสิ่งแวดล้อมนะครับเขาจะมาในรูปแบบของกลุ่มอารยชนนะครับที่มาชักชวนให้ชนรุ่นใหม่อย่างพวกเรานะครับรักษาสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งคณะสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นคณะแรกตั้งนะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนครับ ตอนนี้นะครับคณะสิ่งแวดล้อมก็พร้อมแล้วขอเริ่มจับเวลาครับ
ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์เกษตรศาสตร์สัญลักษณ์ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 พร้อม ขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น เราผูกพัน บูชา เขียวนาป่าไพร แผ่นดินถิ่นไทยไพบูลย์นักหนา รอไทยผลิตข้าว ทุกแหล่งฟ้า ลาอินเอ แม่เหนื่อยกายใจ สำราญเสร็จกิจการงานเกษตรเกษตร ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสากล รวมแรงรวมใจ จะจงรัก สมศักดิ์ อีกแดนแผ่นดินทำกิจเก็บผลพระคุณเกษตรตน รักเปรียบทน ดวงจิตเอ่ย แม่เหนื่อยกายใจสำราญเสร็จกิจการงานเกษตรเกษตร ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสากล รวมแรงรวมใจ จะจงรัก สมศักดิ์ อีกแดนแผ่นดินทำกิจเก็บผลพระคุณเกษตรตน รักเปรียบทน ดวงจิตเอ่ย เพลงใหม่ พระ สามสี่ เกษตรพันธ์เกษตรพันธ์ เกษตรพันธ์เกษตรพันธ์ เกษตรศาสตร์ของเราแต่ก่อนเป็นป่าดงดอนไร้ความงามตาเราพี่ชายของเราสร้างมาฝ่าฟันคงพีโดดทิ้งซึ่งความตาชัยหากใครอาจมาย่ำยีก่อกรรมมากมีทุกคนที่ชีพชนเกษตรศาสตร์คำก่อนอยากแค่ ตอบแทนแก่เราสองคน ตากำลังเข็นยากเข็นจำทน เข้มเลือดเราเข้มข้น รักยังเปี่ยมล้นใจให้เกษตรของเราคงอยู่เคียงคู่ดำรงพื้นธงนำชัยสร้างเสรีให้เกษตรไทยตลอดสมัยงามพร้อมต่อสู้ศัตรูองอาจให้สามารถยิ่งกว่าเขาเพื่อเกษตรของเราขอยอมเอารากแทงให้เกษตรนั้นอยู่ยืนยง เกษตรกรก็คงหนาแน่น เกียรติคุณแผ่ไปทั่วทั้งดินแดน รวมทั้งเป็นปึกแผ่น หน้าแดนถิ่นของไทย บูเบกี้ บูเบกี้พร้อม บูเบกี้ บูเบกี้พร้อม 3 4
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสิ่งแวดล้อมอีกครั้งหนึงครับ